การทำงานเริ่มจากการระดมไอเดียเพื่อหาแนวทางการเล่าเรื่องที่สะท้อนปัญหามลพิษได้ดีที่สุด ทุกคนมีส่วนร่วมในการช่วยกันปรับบทและลงรายละเอียดทุกฉากให้เข้าถึงใจคนดูค่ะ
แม้การทำหนังจะเหนื่อย แต่พวกเราสนุกไปกับทุกขั้นตอนครับ เราเหมือนครอบครัวที่ช่วยกันทำสิ่งนี้ให้สำเร็จ
หลังจากได้ดูผลงานเรารู้สึกภูมิใจมากค่ะ เพราะหนังเรื่องนี้ไม่ใช่แค่การเล่าเรื่อง แต่เป็นการส่งต่อข้อความสำคัญถึงทุกคนในสังคม
สิ่งที่แม่พูดในเรื่องว่า การดูแลธรรมชาติคือการดูแลตัวเอง ไม่ใช่คำพูด แต่เป็นความจริงที่เราอยากให้ทุกคนเข้าใจค่ะ